ซุ้มผ้าป่า
ซุ้มผ้าป่า
มาแล้ว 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 ซุ้มผ้าป่ามาแล้ว ไปถ่ายข้างหน้าเลย
ไป
กรวดน้ำ
ครับ กรวดน้ำ เอา รอบเดียว
อันนี้คือต่อยอดของบ้านของเฮาแฮง
นับไปเลยเป็นเงินเท่าไหร่
มันมีสอง
เอาไปเก็บ ไปเก็บดอกไม้แล้ว
อันนี้หมดแล้วครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยา มะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปฏิปติบูชา อหังพุทเทมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณีนะสห ปัญจ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
สาธุภันเต
สีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ
จับแล้วเอาเขาลงมา คนนั่นละผู้ใดที่นั่น ย้ายไปจับนั้น จับก้อนจับรุนก็เปียงเด้อได้น้ำกันเบิด อันหน่อยได้หลายอันหลายได้หน่อย เอา เสียบ เอาออกมาได้ปะเนี่ย เสียบอันเนี้ยเอาออกมานับได้ นับได้กันกับขันของเขา ครับ เอาออกเลย เอาออกมานับ ช้อนตรงนี้ครับช้อนตัวนี้ขัน
ปาริปุเรนติสาคะรัง
ครับ
เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังรัตนัตตยานุภาเวนะรัตนัตตยเตชะสาทุกขโรคภยาเวราโสกาสาตุจุปัทถวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต ชยสิทธิธนังราภังโสติภักขยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธีจะยสวาสตวะสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
ไหว้พระรัตนตรัยก่อนเด้อ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
แบ่ง 500 ทางแยกออก มีผู้ทัน 500 อยู่
ของแม่ทองใบ แม่อนงนี่กับพี่น้องร่วมกันทั้งญาติพี่น้องทุกคนนะครับ ได้ 7,100 บาท แล้วก็มาอีกของนึงอีก ของพ่อชวลิตนะครับ กับพี่น้องร่วมกันที่บ้านเฮานี่แหละ ก็ได้ทั้งหมด 2,700 2,730 บาทครับ สาธุ มาอีกกองหนึ่งของแม่ถนอมกับแม่นิดศรีวิไลเนาะครับ ก็ได้ 2,020 บาทครับ สาธุ แล้วอีกมาอีกกองหนึ่งครับ มันเป็นห้ากองเนาะ โอ้ นั่นนี่ของแม่สนิท ประถาพงษ์ พร้อมลูกหลานแล้วกับญาติพี่น้องทุกคนในบ้านเราเนี่ยครับ ได้ทั้งหมด บ่ได้ใส่
420
6,420 บาทครับ เดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นรวมเงินกันนะครับ ได้เท่าไหร่กัน เบิ่งยอดเราไปซื้อเลขเอา
เบิ่งยอด เบิ่งยอดป้าแล้วก็ไปซื้อเอา อยากรวยก็
เชิญคณะกรรมการมานับเงินครับบัดนี้
เอาถาดมาให้เพิ่นบัดนี้ มันเป็นเรื่องของกรรมการบัดนี้
ครับ หัวหน้าเพิ่นกำลังรวมเงินอยู่ครับว่าได้เท่าไหร่
รวมอยู่หั่นแล้วให้กรรมการเพิ่นนับ มันสิต่อกันกับเฮารวมบ่
ใจเย็นนะครับ ใจเย็น บ่ต้องห่วง โอ้ บ้านโคกสว่างคือเป็น คือปวดเถอะ
เขานับแล้วให้กรรมการเพิ่นนับอีก
มันคือบ่มีของอื่น คือมีแต่ของบ้านโคกสว่างเนี่ย มันเป็นจังได๋ มันคือม่วนกันแท้สนิไม่อย่างนั้นว่าม่วนกันแท้ หางเคียงกับว่าทั้ง บ่ธรรมดา
มือจะมีหลายของเลยอยู่ในแง่
บ่ได้อยู่นำเด้อม่วนนำเด้อ
ก็แล้วแต่
9 ลง 9 บาทนะ 9 ดี 10 ดีนี่มันมา 8 9 อ่ะ
เอาไปนี่ เอาจะพอครับ
มีผู้ต่อบ่เนี่ย ถ้าต่อก็ต่อ โอ้ยเนาะ บ้านเฮาบ่ขี้ร้ายเด้ บ้านเฮาบ่ขี้ร้ายเด้ บ้านเฮา
อย่ามาต่อ คนขันต่อ นับไปขวาซะก่อน
ตัวนี้เงินผู้ที่เหลือ ได้ต่อยอด
นะ
เงินทั้งหมดอยู่หั่น
อย่าเฝ้ากลับ
ยอดผ้าป่าบ้านเฮานะครับ ทั้งหมดเลย ยอดทั้งหมดที่ได้
เต้นดอกนะ
แต่ว่าบ่ทันต่อนะครับ ยอดบ่ทันต่อ เพราะว่ายอดบ่ทันสุด คืออันนี้ได้แต่ต้นมันก่อน ได้ 22,289 บาท โอ้ เก้าดี 10 ดีเนาะ เก้าดี 10 ดีนะ
หาเงินกับแม่นอยู่
ผู้ที่รับนับอีก
ต่อยอด ต่อยอด ต่อยอดเร็ว
น่าจะเอามาบ่ครบเขาเนี่ย
ต่อยอด
ไปนับด้วยกัน
สาธุ สาธุ สาธุ
ไปนับ
ได้หลายแล้ว
ชาวมา
นับ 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 นับ
นางนุ
จ้า เอากินนุกินนุ
โอ้
มาเนี่ยไปหมดเลย
มา
ไปนับแล้ว
มีบาท 2 บาทก็ต่อได้ครับ
ได้ค่ะ ได้ มาสิได้ค่ะ
เอาบาทกันเนาะ ต่อยอด ที่มันจะได้หลายกว่าเขาสิบัด
ได้หลายกว่าเขา
อันนั้นสิว่าต่อยอดหรืออันไหนหน่อยก็
โอ้ย ศาลาเขาสิบ่ก็ดีแล้วไว้อยู่นี่เนาะ ถ้าต่อดูๆ
ว่างออก ว่างออก ที่นั่นพุทธขี้ดินไม่โลด วางไม่เลย
เดี๋ยวว่าอยากให้แล้วไวๆ อยู่เลย เดี๋ยวว่าสิแล้วบ่ เดี๋ยวว่าผู้ใหญ่เทียมสิสิ้นก่อนซะได้บ่นี่ บ่อยากให้ผู้ใหญ่เทียมสิ้นก่อนเนี่ย อยากเฮ็ดก่อนก็สิสิ้น บ้านเนาะ
วันมักเป็นผู้หญิง
ผมบ่เคยจับดอกไม้ก็ได้ ใครจะลองจะเพียงผมก็ได้ ครั้งแรก
300 10
50 60
เอาให้มันละเอียดเด้อ
70 80
22,000
90
22,000
หัวหน้าปากกามาเลย
นับอีกไหมคะ
จะเข้ามาใช้
บ่นับ คือเงินเหรียญ เงินเหรียญตรงนี้ลง หัวหน้า
22,000 เท่าไหร่ เดี๋ยวจะเขียนซะก่อน จังค่อยสิ
เขียนซะก่อน ว่า 22,000 เท่าไหร่เริ่มแรก
22,289 บาท
มีของเขาอย่างนี้ตัวนี้
เอา เก้าดี 10 ดีเนาะ
โอ้ย 222 เนาะ
22,289 บาท อันนี้คือยอดเฮาได้ แต่ต่อยอดเนี่ยเฮาได้เท่าไหร่ก็มารวมกันนะ เอารวมดอก บ่รวมก็ซั่นเขาไป
เบิด หมื่นไปเจ้า 30 ล้าน
นี่เอา
ยอดเดิมมันจังขัง
เจ้า คือเจ้าคือเอาหน่อยเด้
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 200 300 350
มาเนี่ย มาเนี่ย มาเนี่ย
360 370 380 390
400
400
400
10
อย่างนั้น อย่างนี้ อย่างนี้ เนี่ย อย่างนี้
20
บ้านเฮาบ่เคยแล้งเนาะ บ้านเฮาบ่เคยแล้ง การกินการทานเนาะ คือดีจัง ทานได้ผลเลย
อันไหนว่าก้อนมูลละบ้านเฮาเนี่ยนะ 428 บาท
ว่ากินทานจังได๋คือแตก ว่ากินเหล้าไหน ได้ยินแต่เพิ่นเว้า ได้ยินแต่เพิ่นเว้าน่ะ เว้าบ่ดีก็เลยบ่อยากกล้า
เอาวางไว้ก็ได้
บ้านเฮาแต่ว่ากินทานแต่โคกๆ เนาะ คือดีแท้
429 บาทค่ะ ต่อยอด
แม่น มันมีมาไหลมาเทมาเนาะ เงินคำกำแก้วก็ได้ พี่น้องทุกคนก็ได้เนาะ
8 ลงท้ายด้วย 8 อีกละ 8 มาแรง
ยอดที่แรกนะครับ ลงท้าย 89 เด้อ จังว่า
มาต่อยอดแล้ว
อันนี้ตัวยอด ต่อยอดทั้งหมดนะครับ ที่โตต่อยอดซื่อๆ 429 บาท ลงเก้าอีกแล้ว
รวมเป็นเสร็จ รวมเป็นเสร็จ
เก้านี่มันไปจังไหนก็มาดูแท้ เอา รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับเด้อ 22,718 บาท มัน 18 มันก็ดีว่าดูแท้ โอ้
เนาะ ก็ได้ สี่ ห้า หก เจ็ด นะ
ขอขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาหลายครับ ที่ซอยกัน การทำบุญมื้อนี้ก็ มันก็มีอยู่หรอกครับ บ่ทันแล้ว เพราะว่าสงกรานต์บ่ทันจบครับ สงกรานต์มันบ่ทันจบ ยังมีอีกอยู่คือเก่าอยู่ สงกรานต์ก็ได้ การทำบุญก็ยังมีอีกอยู่ เดี๋ยวถ้าลูกหลานเพิ่นอยากเฮ็ด ถ้าลูกหลานเพิ่นอยากเฮ็ดอีก มันก็มีได้นะครับ เด้อ